iPhone สิบห้า ออกมาใหม่แล้วทำจากไทเทเนียม หลายคนคงสงสัยว่าไทเทเนียมคืออะไร วันนี้คุณจะมาเล่าให้ฟัง ไทเทเนียมเป็นธาตุตัวที่ ยี่สิบสอง ในตารางธาตุ เป็นธาตุที่มีความพิเศษมาก พิเศษอย่างไรเหรอ ข้อที่หนึ่งเลย มันทนทานต่อปฏิกิริยาเคมีทั้งหมดเลย มันไม่ยุ่งกับใคร ไม่ทำปฏิกิริยากับใคร และมันจะสร้างฟิล์มของมันที่เป็นสนิมนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นสนิมที่แข็งแกร่งมากๆ เป็นเกราะให้มันตัวมันเอง ต่างจากโลหะชนิดอื่นเช่นเหล็กเป็นสนิมได้ถูกพางกัดกร่อน สอง ความแข็งแกร่ง ไทเทเนียมเป็นโลหะที่มีความแข็งแกร่งมากเมื่อเทียบกับโลหะชนิดอื่นและมีน้ำหนักเบาสุดๆ ถ้าเอาไปเทียบกับทองแดง น้ำหนักของไทเทเนียมจะเบากว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเอาไปเทียบกับเหล็ก ไทเทเนียมจะเบากว่าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ใช้ไทเทเนียมในอุตสาหกรรมที่ต้องการความแข็งแรง ความทนทานและน้ำหนักเบาที่ไหนนะหรอ เครื่องบินนะสิ เพราะเครื่องบินเราต้องการนะโครงที่มีความแข็งแรง ทนทานต่อปฏิกิริยา และน้ำหนักต้องไม่เยอะ เพราะไม่งั้นเราจะต้องแบกน้ำมันไปเยอะมาก ดังนั้นเครื่องบินนะ Jet Engine เครื่องจักรทั้งหมดจะทำจากไทเทเนียมหมดเลย ข้อที่สามไทเทเนียมไม่เป็นพิษต่อร่างกาย ต่างจากเหล็กเอาเรานึกภาพใส่เหล็กเข้าไปในร่างกาย เหล็กขึ้นสนิมได้จริงไม่จริง เราไม่นิยมใส่เข้าไปในร่างกาย เพราะมันเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ แต่ไทเทเนียมไม่เกิด จึงเป็นเหตุผลให้ไทเทเนียมถูกใช้เป็นกระดูกขาเทียม ถูกใช้เป็นกระดูกศีรษะเทียม จะมีนะอวัยวะโลหะทางการแพทย์หลายชนิดเลยทำจากไทเทเนียม หรือเพราะมันอยู่ในร่างกายได้แบบทนทานแข็งแรง และไม่เกิดปฏิกิริยาต่อร่างกายไม่เป็นพิษใดๆทั้งสิ้น จุดเดือดของมันสูงมากนะจุดเดือดจุดเหลวสูงมาก นั่นหมายความว่าไทเทเนียมจะคงสภาพไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะเย็น จึงทำให้ไทเทเนียมเป็นโลหะที่ใช้ประโยชน์เยอะมาก ก็เลยเป็นที่มาของ iPhone สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุดที่เขาใช้ไทเทเนียมทำเป็นองค์ประกอบ แปลว่ามันจะทนทานมากๆ โฆษณาจึง launch ออกมาในรูปแบบที่มันทนต่อการกระแทกและแข็งแรง ไทเทเนียมยังคงเป็นโลหะที่จุดประกายให้กับโลกมาเวลอีกอ่ะถ้าคุณเคยการใครเคยดูจะได้ยินคำว่าไวเบรเนียมนะจากวากันดานะครับนะ Black Panther นะเป็นโลหะที่ได้ inspiration คือเป็นโลหะที่มีความแข็งแรงทนทานและสะท้อน absorb แรงกระแทกทั้งหมดนะไวเบรเนียมตัวนี้ยังคงพบที่กัปตันอเมริกานะโล่ป้องกันของเขาเป็น shield ที่ทำจากนะไวเบรเนียมเช่นกัน รูปแบบนี้แล้วถามหน่อยว่าโลหะไทเทเนียม เอ๊ะ อยู่ที่ตำแหน่งเท่าไหร่ของตารางธาตุนะ รู้แล้วรีบพิมพ์ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ